สายมูอย่างเราต้องมาที่นี่ วัดสะแกอำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เนทกับพีทก็ไปมาตั้งแต่วันจันทร์ที่ หก ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ พอดีว่าพีทติดงานติดธุระหลายอย่าง เพิ่งจะมีเวลาตัดคลิปลงคลิปให้ชมวันนี้ ออกเดินทางจาก สามศูนย์สี่ ปราจีนบุรีประมาณ สิบ โมง ระยะทางก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลค่ะ แวะซื้อตับทอดข้าวเหนียว ตลาดท่าประชุมในอำเภอศรีมหาโพธิ์ไว้กินระหว่างเดินทาง ปั๊มนี้ก็จะอยู่ใกล้ๆกับตลาดหนองชะอม ที่พีทลงคลิปคุณยายขายหมี่โคราชไปก่อนหน้านี้นะคะ พีทก็ได้อุดหนุนหมี่โคราชคุณยายไปหนึ่งห่อนะคะ
เอาดังเดิมเนาะค่ะเนาะ
พอจักบาทเกาะ
ร้อยยี่สิบค่ะลูก
หนูให้สองร้อยเด้อบ่ต้องทอน
เอาขอให้ลูกเจริญเจริญอายุวันนะสุขภาละได้ลูกเด้อ
จ้า สาธุ
จ้า
เดินทางครั้งนี้ก็ไปเส้นจังหวัดนครนายกสระบุรีหินกอง อำเภอภาชี มุ่งหน้าไปที่ตำบลธนู อำเภออุทัย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ สาม ชั่วโมงนะคะ มาถึงวัดก็เกือบจะบ่ายโมงนะคะ ใครขับรถเร็วก็น่าจะถึงไวกว่านี้นะคะ ปีนี้ก็ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามนะคะ ที่ได้มาวัดสะแก ภายในวัดก็จะมีดอกไม้มีพวงมาลัยนะคะ ให้เราเลือกซื้อเลือกใช้ใครสะดวกใช้แบบไหนก็เลือกได้เลย ช่วงเวลา สิบเอ็ด โมงนะคะ ทางวัดก็จะมีการถวายเพล ใครอยากจะถวายเพลร่วมกับทางวัดมาช่วงเวลานั้นก็ได้นะคะ พีทมาวันธรรมดาคนจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์คนจะค่อนข้างเยอะเลย ตรงนี้จะเป็นกุฏินะคะ ที่ท่านหลวงปู่ดูเคยอยู่ ก็นำพวงมาลัยดอกมะลิหมากพลูนะคะ มาถวายมาขอพรหลวงปู่ดูนะคะ ส่วนมากแล้วเวลามาพีทก็จะขอเรื่องการงานเรื่องสุขภาพนะคะ ภายในห้องกระจกนะคะ ก็จะมีหุ่นขี้ผึ้งหลวงปู่ดูหลวงปู่ทวดนะคะ ให้เราได้กราบไหว้ขอพรท่านทั้งสองนะคะ เพื่อนๆพี่ๆรู้จักบทสวดพระคาถามหาจักรพรรดิกันไหมคะ บทสวดนี้หลวงปู่ดูท่านได้รจนาหรือเขียนบทสวดนี้ขึ้นมาเป็นบทสวดที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆ อย่างตัวพีทเองก็สวดพระคาถาพระมหาจักรพรรดิอยู่เป็นประจำ สวดแล้วชีวิตดีขึ้นทำอะไรก็ไม่ค่อยติดขัด ท่านไหนที่ทำอะไรแล้วก็ชอบติดขัดไม่ค่อยราบรื่นลองสวดพระคาถาพระมหาจักรพรรดิดูนะคะ จะสวดเก้าจบก่อนนอน หรือสวดตามกำลังวันวันเกิดของตัวเองก็ได้นะคะ อย่างตัวพีทก็จะสวด สิบเจ็ด จบตามกำลังวันของตัวเองก็คือวันพุธกลางคืนค่ะ จะสำลิดผลจะได้ผลหรือไม่ได้ผลก็ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลนั้นๆด้วยนะคะ ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติตัวของเราด้วยทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่เกื้อหนุนกันทั้งนั้นค่ะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าฉันจะสวดมนต์อย่างเดียวไม่ทำมาหากินแบบนี้ไม่ได้นะคะ แบบนี้น่าจะอดตายนะคะ สำหรับท่านไหนนะคะที่อยากมาสวดมนต์มานั่งสมาธินะคะ ที่นี่มีโซนสำหรับไว้ปฏิบัติธรรมให้ด้วยนะคะ เป็นวัดที่มีแต่ความร่มรื่นร่มเย็นน่ามามากๆ พีทมาวันธรรมดานะคะ คนก็จะไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะคะ คนก็จะเยอะกว่านี้ วันเสาร์อาทิตย์ก็จะเข้าไปดูไปชมพิพิธภัณฑ์หลวงปู่ดู่ได้ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวไปไหว้พระในโบสถ์ไปขอพรพระในโบสถ์กันต่อนะคะ ใครอยากจะขอเรื่องการงาน เรื่องความรัก เรื่องสุขภาพนะคะ ก็ขอท่านได้เลยนะคะ เดินไปตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่สำหรับให้อาหารปลานะคะ อาหารปลาก็จะมีเป็นขนมปังเป็นแบบเม็ดนะคะ ปลาก็มีแต่ตัวใหญ่ๆ ไม่แน่ใจว่าเป็นปลาสวายหรือว่าปลาบึกนะคะ ให้อาหารปลาค่ะ ตรงนี้ลมเย็นสบายมากๆเลยค่ะ ภายในวัดนะคะก็จะมีคุณลุงขายขนมโรตีกรอบพีชก็ช่วยอุดหนุนคุณลุง
อุดหนุนหนึ่งร้อยแต่ว่าหนูให้สองร้อยนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวพีชกับเนทก็จะไปไหว้หลวงปู่ดู่อยู่ด้านหน้าพิพิธภัณฑ์หลวงปู่ดู่นะคะ ซึ่งพิพิธภัณฑ์จะเปิดให้เข้าชมได้เฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์เวลา เก้าโมงถึง สี่โมงเย็นเท่านั้นนะคะ วันนี้มาวันธรรมดาก็ว่าได้เฉพาะด้านนอกจากที่ไหว้ขอพรหลวงปู่ดู่เสร็จนะคะ
หลัง
ก็จะยังไม่ได้เดินทางกลับที่ สามศูนย์สี่ ปราจีนบุรีนะคะ เดี๋ยวเนทกับพีทต้องเดินทางต่อไปที่จังหวัดชัยนาท ไปวัดบ้านแคหรือวัดโคสิตาราม วัดของหลวงพ่อกวยนะคะ ไว้เดี๋ยวพีทลงคลิปให้ชม อี พี ต่อไปนะคะ